สวัสดีครับ ผมเซลล์ชัชใจดีนะครับ วันนี้จะมาเจอกับรถในส่วนของ Yaris ตัวพรีเมียมนะครับ หลังคาดำสีขาวมุกนะครับ ราคาตัวรถก็จะอยู่ที่ 691,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวมุกและหลังคาดำส่วนรถตัวนี้ที่มาใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นกระจังหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นล้อแม็กลายใหม่มานะครับ มีไฟหน้า LED พร้อม ไฟ ambient light นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ แล้วก็หน้าจอของรถตัวนี้เขานะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ 9 นิ้วนะครับ มีลำโพงทั้งหมด 6 ตัว แล้วก็ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถส่งถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเซลล์ชัชใจดีได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0922480457 นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ